สวัสดีครับ พบกับช่องเกษตรธนินท์ฟาร์มเกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับ หกห้า เวลา สิบห้านาฬิกาพอดีเป๊ะนะครับ วันนี้ผมอัปเดตเป็ดอี้เหลียงนะครับ อายุ แปดสิบ วันให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ นี่คือเป็ดอี้เหลียง อายุ แปดสิบ วันนะครับ ตีเป็นเดือนก็ สอง เดือนกับ ยี่สิบ วันนะครับ โตไวมากนะครับ เป็นเป็ดที่น่าเลี้ยงจริงๆนะครับ ท่านใดนะครับที่นะครับมีความประสงค์หรือมีความตั้งใจอยากทำปศุสัตว์อยากเลี้ยงสัตว์ปีกนะครับ อยากเลี้ยงเป็ดเอาง่ายๆนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็ดอี้เหลียงเป็นเป็ดที่น่าเลี้ยงจริงๆครับ น่าเลี้ยงมากๆ เหมาะมากๆนะครับ ยิ่งถ้าท่านมีพื้นที่มีอาณาบริเวณให้มันเดินให้มันได้หาอาหารนะครับ กินหอยกินปูกินปลากินแมลงตั๊กแตนอะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เป็ดโตไวมากนะครับ ดูนะครับ นี่คือเป็ดอายุ แปดสิบ วันนะครับ สอง เดือนกับอีก ยี่สิบ วันนะครับ เลี้ยงด้วยอาหารนะครับ ก็จะมีแรกๆก็จะใช้อาหารลูกไก่นะครับ อาหารลูกไก่ที่โปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ถ้าได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ดี มันจะทำให้เป็ดในช่วงแรกอ่ะแข็งแรงโตไวสมบูรณ์ดีนะครับ พอมันเริ่มที่จะกินอาหารเม็ดใหญ่ได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกเป็ดนะครับ ถ้าเท่าที่เลี้ยงมาก็ประมาณสัก สองสาม สัปดาห์นะครับ สองถึงสาม สัปดาห์ มันก็จะเริ่มกินอาหารเม็ดใหญ่ได้ ก็ เปลี่ยนหรือผสมอาหารหมูเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ มันจะทำให้ เป็ดเนี่ยโตไวนะครับ เพราะอาหารหมูก็จะมีโปรตีนอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับ เป็นอาหารหมูเล็กนะฮะ มันก็จะทำให้ เป็ดโตไวนะครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ อาหารหมูนี่ใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้ดีนะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ เป็ดอี้เหลียงทำไมถึงบอกว่ามันเป็นเป็ดที่น่าเลี้ยงนะครับ ก็เพราะว่า มันเป็นเป็ด ทู in วัน นั่นเองครับ เป็ด ทู in วัน ก็หมายความว่ามันเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่นะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังคิดจะเลี้ยงเป็ดนะครับ สองจิตสองใจว่าจะเลี้ยงเป็ดอะไรดี เนื้อก็อยากเลี้ยง ไข่ก็อยากเลี้ยงนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะครับ คุณสมบัตินะครับของเป็ดอี้เหลียงที่บอกว่าเหมาะที่จะเลี้ยงนะครับ ก็คือหนึ่ง นะครับ เขาเป็นเป็ดเนื้อที่มี เนื้อหอมอร่อยไม่เหม็นสาบนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าไม่เหม็นสาบผมทดลองทำดูแล้วครับ ปกติเวลาเราทำเป็ดเนี่ยนะครับ ต่อให้เราล้างมือด้วยสไลด์สบู่น้ำยาล้างจานอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะยังมีกลิ่นของเป็ดเนี่ยติดมือเราอยู่นะครับ แต่นี่นะครับไม่มีนะครับ ล้างด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานปกติกลิ่นก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วเวลาเอาเนื้อมาทำเนี่ยมันอร่อยมากนะครับ หอมนะครับ ผมจะบอกเงี้ยหวานฉ่ำ จริงๆรสชาติมันก็พูดยากนะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบนะแต่ว่าเท่าที่ผมกินมาเนี่ยเนื้อมันไม่เหนียวนะครับรสชาติมันอร่อย นะครับเนื้อมันนุ่มและเป็นเป็ดที่เขาเอาไปทำเป็ดอบน้ำผึ้งนะครับก็คือเป็ดอี้เหลียงนะครับ อย่างต่อมานะครับอย่างที่สองก็คือ เขาเป็นเป็ดไข่ที่ให้ไข่ดก โอเคแล้วครับมันอาจจะไม่ได้ให้เยอะดก ถึงสามร้อยฟองเหมือนพวกเป็ดกากีแคมเบลเป็ดปากากีบางปะกง เป็ดนครปฐมอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่แบบนั้นแต่ปริมาณไข่ก็สองร้อยแปดสิบฟองต่อตัวต่อปีอยู่นะครับ แล้วก็ให้ไข่ดกฟองโตอย่างที่บอกนะครับ เปลือกไข่แข็งหนานะครับไข่แดงสวยนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเราเลี้ยงให้อาหารด้วยแต่ยืนยันเลยว่าถ้าเป็นเรื่องเนื้อเนี่ยนะครับผมการันตีให้เลยหนึ่งเสียงว่ามันอร่อยจริงๆนะครับไม่เหม็นสาบนะครับแล้วไข่ก็ไข่ฟองโตไข่ดกนะครับเลี้ยงง่ายโตไวนะครับทนโรค นะครับยิ่งถ้ามีพื้นที่ปล่อยเลี้ยงนะครับมีบ่อมีท้องร่องนะครับมีหญ้ามีแมลงมีตั๊กแตนไส้เดือนมี กบเขียดปูปลาให้มันกินนะครับมันยิ่งโตไวสมบูรณ์แข็งแรงดีที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นเป็ดอายุเพียงแปดสิบวันเท่านั้นเองนะครับ เป็ดเนื้อนี่สามารถบริโภคได้ที่ประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ จากที่ผมเลี้ยงมานี่เป็ดอายุสี่สิบห้าวันก็สามารถที่จะบริโภคเนื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเป็ดมันก็จะตัวเล็กเป็นลูกเป็ดอยู่มันอาจจะมีขนเล็กๆที่ถอนยากขนกำลังงอกนะครับขนแท้กำลังขึ้นอย่างเงี้ยฮะ สลับกับขนบัวขนอ่อนนุ่มๆเนี่ยครับมันก็อาจจะถอนยากหน่อยนะครับตรงนี้ก็ถ้าถอนมือก็อาจจะใช้เวลาแต่ถอนเครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนไข่นะครับที่ผมเลี้ยงที่ฟาร์มเนี่ยนะครับมันยังไม่ให้ไข่นะครับ แต่ว่า อีกไม่นานละครับประมาณสองเดือนครึ่งนะครับตอนนี้ก็สองเดือนครึ่งเนาะตีเป็นสองเดือนครึ่งก็นับอีกสองเดือนครึ่งมันก็จะเริ่มให้ไข่เพราะว่าเป็ดอี้เหลียงจะเริ่มไข่อยู่ที่ประมาณอายุ ห้าเดือนนะครับจริงๆจากที่การที่ผมเลี้ยงเป็ดถ้ามันสมบูรณ์พันธุ์นะครับ สองเดือนกับห้าเอ้ยสี่เดือนกับห้าเดือนเนี่ยมันก็ไข่แล้วนะครับแต่จริงๆมันก็จะไข่อยู่ที่ห้าเดือนเนี่ยครับพร้อมไข่แน่นอนอยู่ที่ความสมบูรณ์พันธุ์ของเป็ดด้วยนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด สิบสองตัวนะครับแต่รอดมาเหลือจนเป็นเป็ดโตนี่แปดตัวนะครับ ก็ตอนแรกสั่งเข้ามาก็เอาตัวผู้สองตัวนะครับตัวเมียสิบตัวก็ไม่รู้ว่า จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียกี่ตัวนะครับก็ต้องคอยดูว่าตอนโตมาแล้วมันจะเป็น ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะครับที่สั่งมาอย่างนี้เพราะว่าตั้งใจจะเอามาทำเป็นชุดพ่อแม่พันธุ์นะครับเพื่อที่จะให้มันไข่และมีไข่เชื้อนะครับจุดประสงค์แรกก็คือจะขยายให้มันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับให้มันมีเป็ดจำนวนมากขึ้นนะครับอย่างที่สองเราก็จะขายไข่เชื้อหรือลูกเป็ดให้กับผู้ที่สนใจที่จะเลี้ยงเป็ดไข่หรือเป็ดเนื้อที่เรียกว่าเป็ดอี้เหลียงที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับมันก็จะคล้ายๆกับเป็ดอ่า เป็ดบาบารี่นะครับ เป็ดอะไรนะเป็ดอีกอันนึงอ่ะที่เป็นเป็ดเนื้อนะครับ ที่เขานิยมเลี้ยงกันนะฮะผมก็จำชื่อไม่ได้นึกชื่อไม่ออกนะครับ มันจะคล้ายๆกันนะครับแต่ความแตกต่างของเป็ดอี้เหลียงเนี่ยดูที่ปากนะครับปากกับขาพอโตมันจะสีเหลืองนะครับ แต่ก็จะอาจจะมีบางตัวที่มียีนด้อยเป็นเป็นสีเหลืองอ่อนๆอย่างนี้นะครับก็มีนะครับแต่ส่วนมากแล้วมันจะเป็นตัวสีขาวนะครับปากสีเหลืองขาสีเหลืองเข้มนะครับ เดี๋ยวโตเต็มวัยอีกทีพร้อมไข่พร้อมผสมพันธุ์แล้วก็ อาจจะเข้มกว่านี้นะครับเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับท่านที่จะเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาชมชุดที่สองที่ผมเข้าเอามาเลี้ยงอีกห้าสิบสองตัวนะครับ ดูนะฮะนี่อายุยี่สิบวันนะครับ ยี่สิบเอ็ดวัน ยี่สิบเอ็ดวันนะฮะยี่สิบเอ็ดวันนี้ ดูนะฮะ ก็สองสัปดาห์สามสัปดาห์นะครับตีเป็นแล้วสามสัปดาห์ลูกเป็ดสามสัปดาห์นะครับ ดูนะครับ แรกๆผมก็เลี้ยงด้วยอาหารลูกไก่นะครับโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับ ตอนนี้ผมก็ให้อาหารหมูโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัพแทนเพราะว่ามันตัวใหญ่และกินอาหารเม็ดใหญ่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นอาหาร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของอาหารหมูเนี่ยมันจะโตไวนะครับ ดูบางตัวปุ๊กลุกเลยนะฮะบางทีก็อาจจะมีตัวเล็กเนื่องจากว่ามันกินอาหารไม่ทันเพื่อนนะครับ ตอนแรกผมให้ผมให้ในถาดนี้ที่เดียวนะครับมันก็แย่งกินไม่ได้ทีนี้ผมก็กระจายกระจายให้ นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเราเลี้ยงเป็ดหลายๆตัวมันก็จะมีเป็ดที่บางตัวอาจจะตัวเล็ก โตไม่ทันเพื่อนวิธีแก้ปัญหาก็ไม่ยากนะครับแยกเลี้ยงเดี๋ยวมันก็โตเองนะครับมันกินอาหารทันปกติ นะครับ ทริคสำคัญอย่างในการเลี้ยงเลี้ยงเป็ดให้โตนะครับช่วงแรกๆเนี่ยนะครับท่านไม่ต้องไม่ต้องไม่ห่วงอาหารนะครับ มีอาหารสำเร็จเป็นพวกหัวอาหารก็อัดไปเลยนะครับมีแหนแดงนะครับมีหญ้าหวานนะครับมีอะไรก็แล้วแต่ข้าวสุงสุกเศษอาหารต่างๆให้มันกินได้เลยนะครับอัดให้มันโตไวๆนะครับมาพอมันเป็น เป็ดโตอย่างอย่างพวกนี้นะครับมันจะสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนแข็งแรงดีแล้วพอมันให้เนื้อให้ไข่นะครับโดยเฉพาะการให้ไข่มันก็จะให้ไข่ดกไข่ ไข่ดีนะครับ ฟองโตด้วยนะฮะ ชุดนี้ผมเลี้ยงอนุบาลตอนแรกก็เลี้ยงที่บ้านนะครับ เศษอาหารอะไรพวกข้าวพวก แกงพวกอะไรที่เหลือๆเศษผักเศษอะไรที่มีในครัวนะครับกินเหลือแล้วก็เอาให้มันกินกินหมดนะครับเป็ด มันเป็นสัตว์ที่ กินเศษอาหารอยู่แล้วนะฮะ โอเคนะครับสำหรับท่านใดที่ มีความประสงค์มีความตั้งใจอยากเลี้ยงเป็ดไข่ไว้กินนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เลี้ยงเป็ดอี้เหลียงเนื่องจากว่ามันเป็นทั้งเป็ดเนื้อแล้วก็เป็ดไข่เนื้อนี่การันตีเลยว่ามันมีความหอมอร่อยนะครับไม่เหม็นสาบนะครับส่วนไข่ก็ให้ไข่ดกฟองโตนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากนำไปเลี้ยงก็สอบถามเข้ามาที่ผมได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องเกษตรธนินท์ฟาร์มเกษตรสุขภาพดีเพื่อทุกคนในครอบครัวกราบขอบพระคุณครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ